ไปใจเนาะให้ใจเนาะ
เอาสวัสดีซี่สุผู้สุคนครับผม ตอนนี้แอดก็ได้เดินทางมาหอดบ้านของพ่อจำเนาะพี่น้องเนาะพ่อจำใจดี ที่มาตามแนวทางของพ่อจำเนาะพี่น้องเนาะงวดที่แล้วเพิ่นว่าเพิ่นเอาเหรียญไปสวด เพิ่นเอาเหรียญไปสวดก็คือได้ศูนย์สามตัวเดียวเมืองเกิ้งว่าซั่น
มามาเอาบักพริกกันแน่
เอาคือบ่ขายเนาะมันแซ่บๆแน่แม่
อ่า อันนี้ได้ผู้ว่าจะเอา
ฮะ คือขายคือบ่ขายเนาะแซ่บๆคือมาขายเนาะมันเผ็ดๆแต่
เอาเบิร์ดแน่สองถุงอ่ะ
โอ้ยถุงจักบาท
ถุงละเก้าบาทนึงนะพ่อ
โอ้ย
อืม งามงาม
โอ้ย ขายขายเนาะมันแซ่บๆมันดอก อันนี้ไป
เออนี่เด้ตาติดสนิทได้ป่ะนี่ จะค่อยเอาเสือกมัดจ้องนะพ่อเนาะ เออเออ นี่นะเอาเสือกมา หัด เสือกมีอยู่
เอา เอาติดไว้หน้าบ้านพ่อเลยบ่
อัน คันคันมีผู้ใดจ้าง
เออ
คันมีผู้ใดจ้างผู้ใดถือเลขหลายๆก็จ้างเลยเด้อ้
โอ อันอันขั้นผู้ใดถือเรียกหลายก็
จ้ะ
จ้างที่รถแห่อยู่ใส่น้องเม็ก
อยู่น้องเมฆจ้ะเดี๋ยวหนูจะเอาน้ำบัตรถิ่มไว้ให้ดอกอันนี้อยู่ไปนี่อะไรเนี่ยอยู่น้องเมฆค่ะน้องเมฆ
อืม
บ่
อืม
ซอย
อ่ะพ่อหวัดดีครับผมหวัดดีครับหวัดดีครับ
วันดีวันดีวันดีโชคดี
เป็นไงพ่องวดมื้อนึงคือว่ากันเอาเหรียญนี่หยังไปสวดคือว่า
กาพุทธเหรียญบาทพศสิบเจ็ด
เหรียญกาคูดพศสิบเจ็ด
เออ
เหรียญบาทนี่
เหรียญบาทสิบเหรียญได้ศูนย์สาม
เลข
ศูนย์สามเขาจะเป็นตาราง
ศูนย์สามตัวเดียว เอาขึ้นไปซื้อตาราง
จับผู้ซื้อ
เลขสวดแหมบ่แม่นเลขคำนวณแหม
จังว่าล่ะผู้ซื้อกับซื้อของตารางศูนย์สาม
โอ้ยไปซื้อจั่งใดไปซื้อตารางอันนี้แหม
อืม
เห็นอยู่บ้านโรงเรียนเขาเขาจ้างให้ เขาหางาน พันบาท
โอ้ซื้อตารางบาทนี้งวดนี้เอาไปสวดไปพ่อ
เรียนเขา
สวดมาขึ้นนี่เด้
เออมื้อคืนในตัวไหนพ่อ
เจ้าเห็นเจ็ดสอง
พ่อ พ่อ
เห็นเจ็ดสอง
เราก็เห็นเจ็ดศูนย์เลยล่ะ
โอ้
ลูกเขย
โอ้พ่อเขียนเลขว่าจังไดวะเลขนางเนาะ
นะ
เลขนางให้เลขสวดวะ
ได้แล้วพันเล่า
บ่ได้บ่ได้นั่งเป็นสวดเอานะ
เลข
เอาเอาเงินกาคุดสิบเหรียญพศสิบเจ็ดไปสวดมาขึ้นนี่
เอางานงานพันหาบานแห่ แห่อีกพันหนึ่ง
มื้อคืนนี่เอาเหรียญเก่าแม่นบ่ครับ
แห่ไม่ แห่ไว้สามโมงเช้าสามโมงแรกก็จะแห่พัน
รุดเอาชุดไหมชุดเก่าผมบ่เอา
คือเหรียญหนึ่งนี่มันสิสวดได้ครั้งเดียวบ่
สิบเหรียญเอาลงในขันน้ำมนต์นะ
ครับ
ใต้แล้วถอดวัดป่า
วันนี้ สวดได้ห้าก้อนศูนย์สามได้เอาเขาไปเอาไม้มาลงอีกสิบเหรียญมาขึ้นนี่
ไปเห็นแกว่าวัดป่า
ไปเอาของใหม่มาลงอีก
เออเหรียญใหม่ๆมัน
จากบ้านไป
โอ้
สิเข้าให้บ่มันสิมันสิแม่นบ่เลย
เหรียญ เหรียญบาทกาคุดพศสิบสิบเจ็ด
เหรียญบาท
ไกลบักแหล่ขั้นบ้านเขาเลยบ้านเขาก็ยัง
พศสิบเจ็ด
โอ้
เอาแล้วขั้นหาเอา
เดี๋ยวผมเขียนไว้กันจังบ่ลืม กาเจ็ดสองกับเจ็ดศูนย์เห็นบ่คือกันเนาะ
เออเห็นคือกันแต่ว่าเจ็ดยังงามอยู่
โอ้แต่ว่าเลขเจ็ดงาม
เจ็ดงามอยู่
ต่างแห่ซอย
โอ้
วัดเรื่องเงินเดือนเขาบอกพันหา
เดี๋ยวผมเขียนเจ็ด
ศูนย์
บ่แล้ว
ว่าเจ็ดเจ็ดสอง
บ้านเจียงเมาเมียอยู่หั่น
อ๋อสามตัวเอาห้าเจ็ดสองให้นี่
โอ้ครับ
ว่าห้าเจ็ดศูนย์ห้าเจ็ดศูนย์เลยห้าเจ็ดศูนย์
เดี๋ยวผมเขียนใส่ทั้งขางมันสิปน
เออ
หาหก
มันสิปนครับอัน
มันเลขสามตัวในมันมีเจ็ดมีสามมีศูนย์นี่แหละ
ครับเอาเอาเลขสามตัว
สลับเอา
เอาเลขสองตัวมี
มีเจ็ดมีสามมีศูนย์ เลข
โอ้โอ้มันโอ้มันมีตัวใดบ่ครับ
มีสามตัวมีเจ็ดมีสามมีศูนย์ลอยน้ำมัน
โอ้
มีสาม
มี
สาม
สาม
มีเจ็ดมีศูนย์
มีเจ็ด
มีศูนย์
มีศูนย์โอ้มันสิมีจังซี่แต่ว่าสองเดี๋ยวเพื่อบางคนบางคนเห็นเป็นบางบางคนก็เห็นเป็นสองบ่
เออเพิ่งเห็นเจ็ดสองแห่งกันอยู่เห็นคือกัน
โอ้เห็นเจ็ดสองเฮี้ยงกันอยู่
ขันน้ำมนต์ได้สี่สามเงินสัตว์ต้องสองหมื่นถือเลย
เขาเจะมันอยู่นี่เขาจะได้
ยี่หนีแล้วขันน้ำมนต์ยี่หนีแล้วนี่แหละผู้เห็น
โอ้ขันน้ำมนต์อยู่นี่อันอันพ่อนี่เป็นผู้เฮ็ด
นี่
ครับ
นั่นแล้วผู้ถือผู้นั้นแล้วเมื่อเบิ่งกับสี่สามกว่ารถ
พ่อจำ โอ้
สามสามสี่ซื้อมันตัวเดียวเนาะ
ออกล่าง
ตัวเดียวนะ
ออกล่าง
ปาดงวดจีงวดจีสาม
ไฟไฟหมอเจ้าบ่ลุก
บ่มาไว้
ปาดแสดงว่าเลขกันเลขที่พ่อไปสวดเอานี่
เขาเลย
เข้ามาหลายงวดตัวงวดตัวนี่
สี่สามเขาเต็มผู้นั้นไป
เขาจะได้เนี่ย
อืม เลข
ก็ก็ไฟยัดเอาฟืนยัดไปอีกตัว
สายาพอจำจะดีเขาจะลงจากบ่
ครับรู้รู้ครับพ่อจำใจดีครับ
เด่นเจ็ด
เดี๋ยวนะครับ
เด่นเจ็ดรองศูนย์
โอ้ เดี๋ยวแต่วันที่เขาได้เขียน
อืม วันที่ออกวันที่เท่าไหร่
สิบหกครับ
สิบหกสิบหกวันเสาร์เนาะ
ครับวันเสาร์สิบหก
พ่อ
เดี๋ยวผมเขียนทับออกอะไรจะง่ายดี
ว้าย น่าสงสาร
หก เจ็ด เอาให้พ่อเขียนบัดนี้
บ่บ่เขียนเอารถมันของที่มาอ่า
โอ้ผมเขียนก็ได้บ่ บนบนบ่
เจ็ดกับสองมาบนหลักสิบ หลักสิบคือเจ็ดกับสองมาบนหลักสิบรถหลักสิบคือเจ็ดกับสองหลักสิบ
เอาคุยตรงกับเลขคำนวณเลย
เจ็ดกับสอง
เดี๋ยวจะซื้อผมกับพันเขียนเขียนทั้งหลังได้ เจ็ด
เจ็ด แล้วก็สองคือหลักสิบบนหลักสิบ
เจ็ด เจ็ดกับสองหลักสิบ
มาบนหลักสิบ
เจ็ดกับสอง
มาบนหลักสิบ
นี่โอ
เจ็ดมันแต่ล่างเลยมันขึ้นบน
อืม หลัก
สิบ
ผมยังเขียนผิดอยู่เลย หลักสิบเนาะเขียนติดกันพอดโอ้ย
ไงนะ เอาหญ้ามันกินเรื่องมันกิน
หลักสิบบน
ไงนะ
ห้าเจ็ดกับสอง
มันยำยังงัวน่ะ
อืมหลักสิบบนเจ็ดกับสอง
บักกินมันก็บักกินงัวใหญ่เว้ยมันจะ
เออ
เอ้าถ้าวิ่งเนี่ยพ่อ
ปล่อย
วิ่งเจ็ดเดียว
ก็วิ่งเจ็ดตัวเดียวนี่ บนวิ่งเจ็ด ที่บเต็มหน้ากระดาษบ่เนาะผมเขียนเนี่ย
ยากเหรอ
ขั้นให้ผมเขียนเต็มหน้ากระดาษเดี๋ยวดิ บน บนวิ่งเจ็ดตัวเดียวเด้อพี่น้องตรงกันกับเลขนั่งเลขสวดเด้อพี่น้อง ยังพันได้เขียน ตัวหนังสือเนี่ยเด็กน้อยปหนึ่งยังงามกว่า ของผม
คือกันนั่นก็ได้ต้องซื้อบ่งาม
พ่อก็ยัง <laughs> เอาขั้นจับจับคู่จับคู่นั่นเด้พ่อจับคู่บน
อืม เจ็ดศูนย์เจ็ดสอง
เอามันคือตรงกันกับเลขนางเอาแต่ ตัวเดียวกันกับเลขนางตัวนี้
อืม
เจ็ดศูนย์
เจ็ดสอง
เจ็ดเจ็ดสอง เอามันตัวเดียวกันเลยกับเลขนางนี่ตรงกันคักแต่ สองคู่นี่บ่พ่อบน
อืม
พ่อทำยังยัง
โอ้คือแขนคักแต่นอกบาดเนี่ย
พี่ตัน
ฮะ
จะได้ยินภาษาจะดังบ่
มาเลยหรอโทรศัพท์
โอ้ทอดทอดทอดสับพ่อมาแล้วเขามาแล้ว ล่าง
จะดังนะ นั่งไกลบ่
น้องแม่มันบ้านใหญ่เนี่ยน้องแม่มันบ้านใหญ่
เจ้ามาสัมภาษณ์เขากล้องอยู่ เขาจากไสล่ะนี่
<laughs>
อยู่กรุงเทพบ่
โอ้โทรมาตรงเทียบพุ่นน่ะ
ผู้ใดนอกกรุงเทพเนาะ
<laughs> เอาพี่น้องขาเลขล่างก่อนเด้อแต่ว่าเลขบน
เอาบอกบอกมาหลงคนกรุงเทพผู้ใด
เลขบนนี่พ่อให้มาแล้วเดี๋ยวทะเลาะกันเด้อพี่น้องเด้อ
นะ
โอ้
เอาแล้วบ่บอกบ่บอก
เออคือสร้างว่า
ฟังฟังฟังสิถามโทรจากไสก็
เอาพี่น้องเอาเลขบนไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
เออไม่หลายอยู่ผู้ใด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 นี่บอกนี่
อันนี้อันนี้เลขพ่อเพิ่นสวดเอาเด้อพี่น้องเด้อ
บ่บอกจักดอกงงเลยจักเสียงผู้ใด
นักหวานว่อนเบาหวานหนักหวาน
จักผู้ใดว่าแต่กรุงเทพกรุงเทพ
อืมมีแต่กรุงเทพมีแต่บอกว่าแต่กรุงเทพซื่อๆบ่บอกชื่อเสียงนางน้ำก็สินะ
มันหลงเขาเจ้ามันเสียงหลายคนเนาะ
โอ้แสดงว่า เอฟ ซี พ่อหลายตัวนี้ จนเอาจนจำบ่ได้
หืม
เฮ้ยอันแม่อันอ้วนแม่ว่านะพ่ออัน ล่างนี่วิ่งตัวไหนพ่อ
ล่างบ่ฮู้เด้อล่างบ่คำนวณ
เอ้าอันนี้อันนี้พ่อให้ตะบนบ่นี่
เลขบนได้นี่
เรียกบน
อืม
ว่าแสดงว่าล่างว่าได้
ล่างขั้นใด
ที่บ้านน้องแบบ
ว่าเลขที่ออกก็ได้พ่อโค้งสุดท้ายล่ะ
ต้องใส่ล่างมาสองเอา ศูนย์กับสองมาล่าง
โอ้
มาหันเขาเข้า
เลขวิ่งเนาะ
ศูนย์กับสองมาล่าง
ศูนย์กับสองมาล่าง
เออห้าก้อนเขาเข้าหมดย่ำเลยเขาบ่มา
โอ้งวด โอ้งวดที่แล้วเขาเก้า
เขาเข้าล่างแล้ว
โอ้
บ่มาหาย่ำเขา
โม่แมนอยู่พ่อ โอ้ยบานนี้จะได้มาตามคู่งวดแล้วพ่อบานนี้ แต่ว่าพ่อขี่อยู่บ้านตลอดบ่ท่านล่ะ
มาตลอดนะ
อันล่างนี่จับคู่บ่พ่อ
บ้านหามาเหรียญ
โอ
มาว่าแต่มั้นเป็นเลขมาศูนย์กับสองมาล่าง
โหศูนย์กับสองมาล่าง มาหน่วยมาหน่วยเลื่อนสิบพ่อ
แต่ ห้าก้อนมาหน่วยเก่านะ
โอ้งวดก่อนมาหน่วยเก่า
เอาเสร็จแล้วคุณยาย
มันใส่เฮียน
ยังไทยบ่เนี่ย
ครับ
เขาบ่ได้ซุ่มนี้
ว่าเป็นหยังอันเขาเขาว่าเป็นหยังครับ
เขาอันนี้ขี้มแล้ว
เขาฮอตไอศครีม
อันนี้ขี้มกับเขาในกล่องวันนี้
เอาแม่เพิ่นคือว่าฝันแม่นอยู่สั่น
ความเป็นฟันแม่นแล้วเจ็ดเก้า
โอ้งวดก่อนฝันได้เจ็ดเก้างวดนี้แม่ฝันได้ตัวใดแม่
เอาไปเต้นนั่นแหละเต้นไม่ดี
ข้าวอยู่ ข้าวอยู่
พ่อว่ากินว่าไอศครีม เอาแม่
เขาเจ้าเคยมาดูน้ำมาดูดวงน้ำ
โอ้
เขาเลยมายามมันนี่
โอ้ก็เจ้ามายามมาดูดวง เอาไม่พ่อเพิ่นน้ำเลย
เขาปิดเทอมแล้วนะ
เขาเจ้านี่เขาเจ้าเคยดูเคยแต่งมาแต่งมาเลขโทษกับเป็นน้ำละ
อืม เพราะว่าฝันได้เก้าเจ็ดงวดนี้ได้ละบ่
เขากล้อง
แม่แม่งวดนี้ได้ละบ่
เขากล้องไหม
โอ้ยบ่ได้ฝันแล้วงวดแล้วฝันติดต่อกันสามสองงวดแล้วตุจานแล้ว
ว่าเข้าสองงวด
แม่นเนาะ
เข้าสองงวดเลยอ่ะ
อืม
เอางวดนี้บอกบอกได้แม่แบ่งปันนะ
ฝันเจ้า
ยังคันได้ฝันเอาเลขที่ออกแล้วแสดงว่างวดนี้บ่ได้ตัวนี้
บ่เลย
มันห้อมบ่ได้แม่
ความก็บ่ฝันนี่
อืม
โดนเนาะตุจานเนาะเว้ากันเราบ่ซื้อบ่ฮู้จักคอดสิเอาออก
อืม
เป๊ะอะลูก ก็พูดได้ฝันไป
บนนี่แม่
หน่วยสิบบนมาล่ะเจ็ดกับสองมันอยู่สิบแล้ว
ครับ
อืมมันไว้หาแถว
อ่ะอันบ่พ่อก็ได้แม่บัดบัดจับคู่พ่อคือมาให้อยู่หลักหน่วยสั่นเจ็ดจันเจ็ดสอง
แค่แล้วมันเป็นจังซั่นเด้
โอ้มันมานำกันได้บ่
เออมันเข้ากันได้
โอ้มันมาโอ้เข้ากันได้มานำกันได้
เจ็ดกับสองเข้ากันได้
เป็นแสดงว่าสองนั้นเป็นได้ทั้งหลักสิบหลักหน่วยตัวนี้พ่อ
มันเข้ากันได้เลยมันก็กลับอ่อนละ
อืม
เอิ้นไผ
เอาพี่น้องแคปหน้าจอเด้อครับเด้อของพ่อจำพันได้ใส่ซื้อพ่อจำใจดีพันได้เขียนซื้ออยู่ เอาพี่น้องเฮาแคปหน้าจอเด้อครับเด้อเดี๋ยวแอดสิอ่านแต่ก็บ่ได้เขียนว่าเลขนั่งได้อพี่น้องแต่แอดคลิป
นี่มาแล้วพอ
สิอ่านสิเว้าเอา อันนี้เลขนั่งงวดที่แล้วก็เข้าศูนย์สามตรงๆเต็มๆเด้อพี่น้อง
เลยพอข้าวย่างก็เลยมาเป็นข้าว
เลขนั่งนี่มันก็หลายตัวเนี่ยเพราะว่ามันเห็นหลายคนเนาะแม่นพ่อ หลายคนหลายตาหลายเห็นเนาะ ก็ได้สามเจ็ดศูนย์แล้วก็ห้าเจ็ดสอง
เบียร์กับเหล้า
แล้วก็เจ็ดศูนย์มันตรงกันกับเลขคำนวณเลยนี่ ตรงกับเลขคำนวณบนพ่อให้วิ่งเจ็ด หลักสิบนี่มีเจ็ดส่วนหลักสองนี่ไปได้ทั้งสิบทั้งหน่วยได้อพี่น้องเด้อพ่อมันจับคู่ให้ก็คือเจ็ดศูนย์เจ็ดสองตรงกันกับเลขนั่งเอาได้อพี่น้องเด้อ พ่อเพิ่นเอาเหรียญเหรียญบาท
แม่ยังอยู่
เหรียญบาทกาคุดพ่อพ่อ
เป็นส่วนเอา
เออเออไปสวดเอา
พศสิบเจ็ด
พศสิบเจ็ดโอ้มันตรงกันกับเลขคำนวณ ส่วนล่างพ่อพ่อจับคู่ให้เด้อพี่น้องเด้อส่วนล่าง พ่อให้ตาเลขวิ่งให้ตาศูนย์กับสองเด้อพี่น้องเด้อ อืม
เต้น
พ่อมันให้พ่อมันให้ตาศูนย์กับสองไว้ตัวเน้น อืม วิ่งสองกับศูนย์พี่น้องเข้ากับแคปหน้าจอเอา
แต่บ่มีงานใดมันสิโทรหา
มักตัวใดชอบตัวใดพิจารณาเบิ่งบ่มักกับพานนะครับเด้อ ตัวเลขเป็นแค่แนวทางเอามันมานั่งแห้งปังๆกันสู้ผู้สู้คน
ชี้กินบ่ชี้ ได้แล้วบ่ เออมาเอาไม้พี่มันพี่ไม่ไม่พี่
เอา เอาพ่อขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณครับ
อ่าโชคดีโชคดี โชคดีโชคดีโชคดี
เอาอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม
หาไทย อ่า อ่า